สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศ ร้านกาแฟตอนเช้า เตรียมร้าน แม่ค้าก็ยังไม่มา ดูนะคะ แม่ค้าร้านกาแฟก็เตรียมเสร็จแล้ว ก็เหลือแต่ใส่บาตรค่ะ เช้ามาก็จะใส่บาตร ก็จะมีแกง แล้วก็ข้าวหุงเองค่ะ แล้วก็กาแฟ แล้วก็ผลไม้ ลองกอง แล้วก็น้ำ เตรียมใส่บาตรตอนเช้า ตอน 6 โมง รถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ลูกศิษย์พระก็มาแล้ว ข้าวจี่ก็เตรียมแล้ว ข้าวจี่ ข้าวจี่กำลังเป็นคนดังอยู่ ไฟกำลังแดงเลย อันนี้ไข่ของข้าวจี่ก็เตรียมแล้ว มีทั้งไข่แบบปรุงแล้ว แล้วก็ไข่แบบยังไม่ได้ปรุง ร้านส้มตำก็เพิ่งมาค่ะ นี่ร้านส้มตำมาสายนิดนึง ความจริงร้านส้มตำก็จะมาเช้า ถ้ามาร้านส้มตำมาแล้ว ซื้อไข่สองใบ จะกินไข่คนละใบทุกวัน เราจะซื้อไข่ต้ม กินกันคนละใบ
วันนี้รวยเด้อ
วันนี้วันที่ 16 วันนี้วันหวยออก เขาจะมีคนมาใส่บาตรรอ แล้วก็เตรียมไปซื้อไข่เลย แล้วก็ไปกินไข่ต้มกับกาแฟดำ กินคนละลูก อันนี้ก็จะเป็นร้านใส่บาตร ชุดหนึ่งก็ชุดละ 50 บาท มีนม มีน้ำ มีข้าว มีน้ำส้ม 50 บาท แล้วมีดอกไม้ด้วย เราจะมารอหลวงตากันแป๊บนึง เดี๋ยวหลวงตาก็มา ร้านนี้ก็ร้านกับข้าว หลวงตามาแล้วจ้า ใส่บาตรกันเลยจ้ะ ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็มากินกาแฟดำกับไข่กันนะคะ กาแฟดำใส่มะนาวค่ะ แล้วก็ไข่กับซอส มากินกาแฟดำกับไข่กันนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ดังก็อยู่ด้วยกันค่ะ